เฮ้ย คลิปนี้เราจะโดนล้อเรื่องโล่อีกไหมเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับรายการออกอาวุธในวันนี้นะครับก็ยังอยู่กับเรื่องดิจิม่อนนะซึ่งคราวที่แล้วทำของดิจิม่อนคู่หูของเด็กๆที่ถูกเลือกไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับอาวุธของ Royal Knight กันบ้างครับซึ่ง Royal Knight ก็จะมีทั้งหมด สิบสาม ตัวนะครับแต่ถ้ารวมผู้ก่อตั้งไปด้วยก็จะมี Imperial Dramon ที่เป็น Paladin Mode นะซึ่งก็จะมีทั้งหมด สิบสี่ ตัวด้วยกันครับผมซึ่ง สิบสี่ ตัวเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าทุกตัวนะที่มันจะมีอาวุธเป็นของตัวเองครับบางตัวก็คือแบบยิงลำแสงปล่อยพลังปุ้งปังปุ้งปังกันไปเลยเนาะแต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีบางตัวที่มีอาวุธเป็นจุดเด่นของมันซะเหลือเกินซึ่งวันนี้ก็เช่นเคยนะครับจะพูดถึงอาวุธของมันเป็นหลักแล้วก็จะไม่ได้พูดถึงโปรไฟล์หรือท่าไม้ตายของมันแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นแล้วก็จะจบได้ในคลิปเดียวกันไปเลยครับแล้วก็ยังเอาที่เป็นร่างธรรมดาก่อนนะครับยังไม่เอาเป็นร่าง X Antibody เนาะและอีกอันนึงที่ผมขอตัดออกไปก่อนนะครับนั่นก็คือตัวหนึ่งถ้ามันเปลี่ยนโหมดไปไม่ได้เป็นการรับอาวุธหรือเป็นการใช้อาวุธเชิงกายภาพเนี่ยผมก็ขอยังไม่นับนะครับเพราะเกริ่นให้ได้อย่างหนึ่งครับผมว่ามีโอเมกามอนอย่างนี้นะครับหรือดุกมอนที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้อย่างเงี้ยอันนั้นเอาไว้ก่อนครับผมแต่ถ้าเป็นการแบบว่าไปได้พลังจากดิจิมอนอีกตัวหนึ่งกลายเป็นอาวุธของเขาอย่างเงี้ยอันนี้ยังพอนับได้ครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอาวุธแต่ละอันหรืออุปกรณ์สวมใส่แต่ละอันของ Royal Knight นั้นมีอะไรให้เราพูดคุยกันบ้างครับผมก่อนอื่นก็ต้องมาที่ผู้ก่อตั้งนั่นก็คือ Imperial Dramon Paladin Mode ครับซึ่ง Imperial Dramon Paladin Mode ตัวนี้นะครับมันจะมีอาวุธหลักๆเลยก็คือจะเป็น Omega Blade ครับซึ่งดาบ Omega Blade นี้นะครับก็ได้รับพลังมาจากของ Omegamon นะครับซึ่งมันก็จะมีคุณสมบัติในการชำระล้างข้อมูลของดิจิมอนโดยที่ว่าดาบ Omega Blade นี้จะมีคำว่า Initialize กำกับไว้ซึ่งเป็นการฟันศัตรูและศัตรูจะถูกชำระล้างข้อมูลหรือก็คือสลายหายไปกลับไปเกิดใหม่กันได้เลยทีเดียวครับโดยที่พอเป็นร่างนี้ก็ไม่ต้องอ้างอิงกับของ Imperial Dramon ที่เป็น Fighter Mode แล้วนะครับไอตัว Fighter Mode นั้นรู้สึกว่าจะมีอาวุธเป็น Positron Cannon ใช่ไหมสามารถใช้ยิงเลเซอร์ได้นะครับแต่ว่าพอเป็น Paladin Mode ปุ๊บก็ให้สมอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะใช้ดาบฟันกันให้รู้เรื่องรู้ราวกันไปเลยและตัวต่อมาเลยครับผมของ Alphamon ครับ Alphamon ก็ถือว่าเป็นตัวหัวกะทิของ Royal Knight เหมือนกันซึ่งสิ่งที่เป็นอาวุธจริงๆแบบ physical จับต้องได้ของ Alphamon นะครับจะเป็นอาวุธที่มีชื่อว่าดาบโอริวเคนครับที่จริงเนี่ยผมเคยอ่านข้อมูลของ Alphamon นะครับมันจะมีท่าไม้ตายที่มีชื่อว่าดาบศักดิ์สิทธิ์เกรดาลฟาซึ่งดาบศักดิ์สิทธิ์เกรดาลฟานั้นนะครับเดิมทีผมนึกว่าเป็นอาวุธที่มันเสกออกมาได้แต่ทีนี้เนี่ยเสกจริงๆครับผมแต่เป็นการเสกลำแสงพุ่งเข้าโจมตีศัตรูนะเพราะฉะนั้นแล้วถึงชื่อท่าไม้ตายจะเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ก็ตามนะครับมันไม่ใช่อาวุธจริงๆก็เลยไม่ได้นับนะแต่ทีนี้ไอตัวโอริวเคนเนี่ยแหละครับของแท้ ซึ่งเกิดจากการที่เขาไปเอาพลังของโอริวมอนมาครับผมซึ่งโอริวมอนก็เหมือนกับรวมพลังกับอัลฟามอนกลายเป็นร่างนี้ให้เราเห็นโดยดาบโอริวเคนนี้นะครับเป็นดาบที่จุพลังระดับแบบว่าดิจิมอนร่างสุดยอดตัวหนึ่งไว้ได้เลยครับหมายความว่าโจมตีทีเดียวดิจิมอนร่างสุดยอดก็มีโอกาสม่องเท่งไปเลยถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆอยู่แล้วนะครับด้วยพลังอันนี้ของอัลฟามอนมันก็เหมือนกับเป็นการรวมพลังของดิจิมอนร่างสุดยอดสองตัวเอาไว้ด้วยกันนะครับตวัดทีเดียวดิจิมอนร่างสุดยอดร่วงครับผมและตัวต่อมาครับผมมีอัลฟาก็ต้องมีโอเมก้าครับโอเมกามอนนะครับผมที่จริงคลิปของดิจิมอนของเด็กๆที่ถูกเลือกภาคหนึ่งเนี่ยก็มีการใส่ไว้นะครับอ่ะพูดกันให้อีกรอบหนึ่งนะครับว่าตัวของโอเมกามอนเนี่ยมี Equipment ทั้งหมดสามอย่างครับซึ่งอันแรกก็คือเป็นดาบเกรซอสครับผมเป็นอาวุธดาบที่สามารถใช้ฟันศัตรูคุณสมบัติก็จะมีความละม้ายคล้ายกับโอเมก้าเบลดของ Imperial Dramon Paladin Mode นั่นแหละนะซึ่งฟันไปแล้วศัตรูก็จะถูกลบข้อมูลหายไปแต่ของโอเมก้าเบลดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับฟันแล้วร่างศัตรูหายไปทั้งร่างเลยนะครับแต่ว่าของเกรซอสเนี่ยมันเหมือนกับว่าอานุภาพจะไม่รุนแรงเท่านั้นครับผมอ่ะแต่ว่าใช้คำว่าคุณสมบัติมันจะเป็นการฟันลบข้อมูลของศัตรูมากกว่าครับผมยังมีโอกาสรอดและอาวุธอันต่อมาของโอเมกามอนนะครับจะเป็นอาวุธที่มีชื่อว่าการูรูแคนนอนซึ่งการูรูแคนนอนนะครับก็อาจจะเป็นการยิงขึ้นพลังงานที่มีความเย็นศูนย์องศาสมบูรณ์โจมตีใส่ศัตรูเข้าไปซึ่งเป็นความเย็นเฉียบเย็นเฉียบนะครับผมศัตรูโดนเข้าไปก็ศัตรูก็จะโดนพลังน้ำแข็งนั้นกัดกินแล้วก็ทำลายร่างกายไปได้เลยครับและอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ใช่อาวุธแต่เป็นอุปกรณ์เสริมอันหนึ่งของโอเมกามอนที่ก็สามารถใช้งานได้เป็นครั้งคราวนะนั่นก็คือ Brave Shield นั่นเองครับซึ่งเดิมที Brave Shield เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ติดอยู่ที่หลังของ War Greymon นะครับแต่พอกลายเป็น Brave Shield ของโอเมกามอนมันจะติดอยู่ที่ไหล่ซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ย War Greymon อย่างเงี้ยนะครับเขาสามารถใช้ได้ด้วยการที่ว่าเอาโล่มาป้องกันจากข้างหน้าใช่ไหมแต่ถ้าเป็นโอเมกามอนนะครับถ้าจะใช้งานพลัง Brave Shield มันสามารถกางเป็นพลัง barrier ออกมาได้ด้วยครับเออถือว่าเป็นอุปกรณ์ป้องกันอย่างดีที่บอกได้ว่าโอเมกามอนนั้นไม่ใช่แค่สายรุกอย่างเดียวนะครับผมอาวุธต่อมาเลยครับผม V Bracelet ครับผม V Bracelet ที่ผมพูดถึงนั้นไม่ใช่อุปกรณ์ที่เราเอาไปเลี้ยงดิจิมอนกันนะครับอันนั้นมัน Vital Bracelet ซึ่งบางคนอาจจะเรียกย่อว่า V Bracelet ไปนะครับแต่ V Bracelet ที่ผมกำลังพูดถึงนี้เป็นอาวุธของ Ulforce V Dramon ครับ Ulforce V Dramon ก็เป็นร่างสุดยอดของสาย V Mon นะเนาะโดยที่ว่าอาวุธ V Bracelet นะครับก็ง่ายๆเลยครับมันเป็นอาวุธที่ยืดออกมาเป็นดาบได้นะแล้วก็สามารถใช้ฟันศัตรูโชะเชะโชะเชะออกมาลักษณะเป็นดาบเลเซอร์ซึ่งฟังแล้วก็จะนึกถึงของ Holy Angemon ครับผมที่ว่ามันเหมือนมีเป็นกำไลแล้วก็เรียกดาบ Excalibur ออกมาโจมตีศัตรูได้ประมาณนั้นเลยครับนอกจาก V Bracelet จะสามารถใช้สร้างเป็นดาบเลเซอร์ออกมาโจมตีศัตรูได้นะมันยังสามารถสร้างออกมาเป็นโล่ barrier เพื่อป้องกันการโจมตีได้ด้วยซึ่งหมายความว่า Ulforce V Dramon ก็จะมีพลังในการรุกโจมตีด้วยการใช้ดาบเนาะกาง barrier ออกมาเพื่อป้องกันก็ได้นอกจากนั้นแล้วเขายังมี Blue Digizoid ที่สามารถทำให้เขาเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วซะด้วยครับและต่อมาเลยนะครับผมนั่นก็คือหอกแกรมนั่นเองครับหอกแกรมแล้วก็โล่เอจิสเลยด้วยกันแล้วกันเนาะอ่าพูดถึงว่าเป็นอาวุธของดุกมอนแล้วก็เป็นโล่ของดุกมอนนั่นเองครับโดยที่ว่าหอกแกรมจะเป็นอาวุธที่เอาไว้ใช้แทงศัตรูหรือสามารถเอาไว้ใช้ฟาดศัตรูได้ก็ว่ากันไปนะครับซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยตัวของดุกมอนนะครับเขาจะมีร่างกายที่ทำขึ้นมาจากโคลนดิจิซอย เก้า สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับหมายความว่าหอกแกรมก็จะมีความแข็งแกร่งเบอร์นั่นแหละครับคือมีคุณสมบัติเป็นโคลนดิจิซอยแล้วก็มีพละกำลังของดิจิมอนร่างสุดยอดตัวนี้มันก็ต้องทรงพลังมากๆนอกจากนั้นแล้วเขายังมีโล่เอจิสที่เอาไว้ป้องกันการโจมตีที่พุ่งมาหาเขาได้นะครับก็เป็นการลดทอนความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับตัวดุกมอนได้และต่อมาเลยนะครับผมตัวนี้จะมีประเด็นนิดนึงนะนั่นก็คือ เอ็กซามอน ครับ เอ็กซามอน เนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ติดตัวอยู่สองอย่างนะครับซึ่งอันแรกเนี่ยไม่มีข้อกังขาเท่าไหร่นะครับมันจะเป็นหอกที่มีชื่อว่า Ambosius ครับผมซึ่งหอก Ambosius นะครับมันเป็นหอกที่สามารถยิงกระสุนไวรัสในการโจมตีศัตรูได้ซึ่งดูจากรูปร่างเนี่ยจะสามารถใช้แทงใช้ฟาดเหมือนกับของหอกแกรมของดุกมอนเนี่ยก็คงไม่ผิดอะไรโดยนอกจากกระสุนไวรัสที่ยิงทำลายข้อมูลของศัตรูแล้วยังสามารถใช้พลังเลเซอร์ในการยิงเจาะทะลุศัตรูได้ด้วยครับซึ่งอันนี้เป็นหอกอาวุธหลักของตัว Examon นั่นแหละนะแต่ทีนี้มันมีการอธิบายอุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งของตัว Examon ซึ่งมันดูจะเป็นเนื้อเดียวกับตัว Examon นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอพูดถึงไว้ก่อนเนาะนั่นก็คือปีกที่มีชื่อว่า Garlet Wolf ครับผมปีก Garlet Wolf เนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่หุ้มไปด้วยโคลนดิจิซอยหมายความว่ามันมีพลังป้องกันที่สูงความน่าสนใจของปีก Garlet Wolf นี้นะครับมันดูเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย Examon แต่มันมีจิตสำนึกเป็นของตัวเองครับผมหมายความว่าเวลาที่ต่อสู้เนี่ยปีก Garlet Wolf อันนี้มันก็มีการยืดออกมาเพื่อป้องกันการโจมตีให้กับ Examon หรือจากด้านหลังอย่างเงี้ยเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งโจมตีเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว Examon ก็จะสามารถรอดปลอดภัยจากการที่ปีก Garlet Wolf มันมีการไปป้องกันการโจมตีให้ได้นั่นเองครับซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่มีการหุ้มส่วนโลหะของโคลนดิจิซอยเข้ามาก็จะถือว่าเป็นอุปกรณ์สวมใส่อีกอันนึงก็แล้วกันนะครับที่ติดอยู่กับตัว Examon นะและดิจิมอนตัวต่อมาครับผมเครเนียมอนครับเครเนียมอนเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์สองอย่างที่เขาใช้ในการต่อสู้นะครับอุปกรณ์แรกเลยก็คือจะเป็นหอกคราวโซลัสนั่นเองครับซึ่งหอกคราวโซลัสนี้เราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันมีขนาดที่ก็ใหญ่มหึมามากๆซึ่งเครเนียมอนเนี่ยเขาสามารถใช้ในการโจมตีศัตรูซึ่งแน่นอนว่ามันรุนแรงมากๆนอกจากนั้นแล้วเขายังสามารถควงหอกคราวโซลัสนี้เพื่อใช้ในการโจมตีเป็นวงกว้างแล้วก็ต่อเนื่องได้ด้วยครับผมถ้าเกิดว่าเป็นดิจิมอนทั่วๆไปจะมาต่อกรกับเจ้านี่ก็ต้องเตรียมรับการโจมตีอันหนักหน่วงของหอกคราวโซลัสไว้ให้ดีนะนอกจากนั้นแล้วนะครับเขายังมีโล่ที่มีชื่อว่าอาวารอนซึ่งโล่อาวารอนนี้นะครับก็เป็นโล่ที่แข็งแกร่งนะครับผมแล้วก็สามารถป้องกันการโจมตีได้โคตรดีเลยครับโดยที่ว่าโล่อาวารอนนี้ของเครเนียมอนนั้นเขาสามารถใช้พลังหนึ่งที่ทำให้โล่นี้มีความเป็นอมตะอยู่ชั่วระยะหนึ่งครับซึ่งหมายความว่าไม่ว่าการโจมตีใดๆก็ตามจะไม่สามารถทำอะไรโล่อาวารอนนี้ได้เลยถือเป็นการป้องกันไร้พ่ายแป๊บหนึ่งก็สามารถทำได้ก็ถือว่าเป็นดิจิมอนอีกตัวหนึ่งที่มีความสามารถในการรุกแล้วก็รับสมดุลกันดีมากครับถ้าเราไม่นับเรื่องที่ว่าเขาโดนใครบางคนต่อยโล่แตกไปในอนิเมะดิจิมอนเซเวอร์สนะครับผมและต่อมาเลยก็จะเป็นอาวุธพร้อมโล่อีกแล้วครับนั่นก็คือของสเลฟมอนสเลฟมอนนะครับก็จะมีอาวุธที่เป็นคันศรมัสเปลเฮมแล้วก็ เป็นโล่นิฟเฟลเฮมครับซึ่งต้องพูดถึงคันศรมัสเปิลเฮมก่อนนะครับอันนี้ก็คือสามารถใช้ยิงพวกศรโจมตีใส่ศัตรูได้นะครับโจมตีศัตรูระยะไกลส่วนโล่นิฟเฟลเฮมอันนี้ก็มองเผินๆดูแล้วจะใช้ป้องกันการโจมตีอย่างเดียวหรือเปล่านะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยตัวของสเลปมอนสามารถใช้พลังจากโล่นิฟเฟลเฮมอันนี้ในการแช่แข็งสิ่งที่อยู่รอบข้างได้ด้วยครับไม่ใช่เป็นโล่ที่เอาไว้ป้องกันอย่างเดียวเหมือนโล่อวาลอนโล่เอจิสที่เล่ามาเมื่อกี้นะครับอ่าถือว่าเป็นโล่ที่มี option เสริมนะแต่จะว่าไปแล้วพวกรอยัลไนท์ผมก็ถือว่ามีพวกแบบโล่อะไรพวกนี้ที่มันทรงประสิทธิภาพดีเหมือนกันนะครับเท่าที่ฟังมาก็คือโล่แข็งแกร่งโล่ตีไม่เข้าโล่ที่สามารถปล่อยพลังได้เนาะเออแต่ละอันดีๆทั้งนั้นและอันต่อมาก็ดูจะมีความละม้ายคล้ายโล่นะครับเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ต่อสู้ละกันของลอร์ดไนมอนครับผมซึ่งอุปกรณ์สวมใส่ของลอร์ดไนมอนอันนี้นะครับจะมีชื่อว่าพายแบงเกอร์ซึ่งสามารถใช้ในการป้องกันการโจมตีก็ได้หรือสามารถใช้ในการต่อยศัตรูเข้าไปอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นกันครับมีสองฟังก์ชันในหนึ่งอาวุธเลยนอกจากนั้นแล้วนะครับอาวุธนี้ยังสามารถใช้ปล่อยคลื่นพลังโจมตีใส่ศัตรูได้ด้วยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยของลอร์ดไนมอนผมเสียดายอันนึงนะคือไอตัวคล้ายๆริบบิ้นเนาะที่ประมาณว่าพาดอยู่รอบๆตัวมันนะครับซึ่งอันนั้นไม่มีชื่อครับผมพูดให้ฟังเฉยๆแล้วก็ไปตัวต่อไปกันเลยครับอันต่อมานะครับก็จะเป็นดาบของดุฟมอนครับผมดุฟมอนเนี่ยจะเป็นหนึ่งในรอยัลไนท์ที่มีลักษณะเป็นคล้ายๆอัศวินสัตว์ป่าที่แบบออกแนวเสือดาวใช่ไหมอ่าซึ่งดาบของเขาเนี่ยจะมีชื่อว่าอัลสตาเบนครับผมอัลสตาเบนนะครับก็เป็นดาบที่เขาเอาไว้ฟันนู่นฟันนี่ง่ายๆครับผมจบข่าวคือที่จริงแล้วเนี่ยไอการฟันดาบชับไปชับมามันก็จะสอดคล้องกับข้อมูลหนึ่งของดูฟมอนที่ผมขอยกมาพูดคุยให้ฟังว่าตัวของเขานะครับร่างกายจะหุ้มไปด้วยสิ่งที่เรียกว่า Brown Digizoid ซึ่งเป็นโคลนดิจิซอยที่เป็นสีน้ำตาลเนาะคุณสมบัติของดิจิซอยสีนี้นะครับมันจะมีความยืดหยุ่นสูงเพราะฉะนั้นแล้วการฟันก็จะมีความรวดเร็วแล้วก็มีความแม่นยำสูงตัวดูฟมอนก็ใช้อัลสตาเบนนี้ฟันศัตรูกันไปรัวๆไม่ต้องปราณีกันเลยทีเดียวเชียวทีนี้สองตัวที่เหลือนะครับจะไม่ใช่อาวุธเป็นเรื่องเป็นราวนะแต่ว่ามันก็เหมือนกับเป็นอุปกรณ์เสริมที่สามารถช่วยให้เขาต่อสู้ได้ดียิ่งขึ้นนั่นแหละครับอันแรกเลยก็คือจะเป็นของแกงคูมอนแกงคูมอนเนี่ยเดิมทีแล้วเขาจะเป็นดิจิมอนที่ออกแนวแบบว่านักเลงนิดนึงนะครับผมมีความสามารถในการต่อสู้ที่สูงมากอุปกรณ์เสริมของเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นแบบการยิงพลังออกเป็นท่าไม้ตายหรือไม่ใช่อาวุธกายภาพที่สามารถสัมผัสจับต้องได้แต่เป็นสิ่งที่ชื่อว่าฮิโนะคามุยครับฮิโนะคามุยนะครับจะเป็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังของเขานะครับจะเป็นคลื่นพลังงานบางอย่างที่สามารถช่วยแกงคูมอนในการต่อสู้ได้ซึ่งต้องบอกเลยว่าเวลาแกงคูมอนต่อสู้ไอเนี่ยสามารถ support ได้ดีมากและแกงคูมอนไม่ต้องออกคำสั่งอะไรเลยครับผมมันขย้ำศัตรูให้แกงคูมอนได้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนั่นเองครับก็ขอพูดถึงให้ฟังนิดนึงเนาะเผื่อใครถามถึงและเมื่อมีแกงคูมอนก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือเจสมอนครับเจสมอนเนี่ยเขาก็จะมีฮิโนะคามุยเหมือนกันนะครับแต่ฮิโนะคามุยของทางเจสมอนเนี่ยจะมีชื่อแล้วนั่นคือแอดลูเน่แล้วก็พอนั่นเองครับซึ่งสามตัวนี้เนี่ยช่วยเจสมอนต่อสู้ได้เหมือนของแกงคูมอนแหละของแกงคูมอนเนี่ยมันออกแนวเป็นว่าแบบตัวเดียวใหญ่ๆแล้วก็ร่วมต่อสู้กันไปเลยเนาะแต่ว่าของฝั่งเจสมอนเนี่ยมันจะเป็นสามตัวที่คอยต่อสู้ในลักษณะที่ลุมโจมตีตามสไตล์แบบขนาดของตัวเขาเนี่ยแหละครับนอกจากนั้นแล้วฮิโนะคามุยทั้งสามตัวของเจสมอนนี้นะครับยังสามารถที่จะแบบว่ารับการโจมตีของศัตรูแล้วก็สวนการโจมตีของศัตรูกลับไปทำหน้าที่เคาน์เตอร์ได้ดีมากๆเลยนั่นเองอะเนาะทีนี้ของเจสมอนมันมีเสริมอีกเรื่องนึงนะครับผมนั่นก็คือส่วนดาบของเขา ดาบของเขาเนี่ยมันจะมีอยู่ตามร่างกายทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ ซึ่งคมดาบทั้ง ห้า นั้นน่ะมันไม่ได้มีชื่อดาบ แต่ทีนี้ความน่าสนใจก็คือมันมี digicode เขียนไว้อยู่ครับ เดี๋ยวไล่ให้ว่าแต่ละคมดาบมันจะเขียนว่าอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยนะครับผมดาบที่หางจะเขียนว่า termination ดาบที่มือซ้ายก็จะเขียนว่า initialize ดาบที่มือขวาจะเขียนว่า overwrite ดาบที่ขาซ้ายจะเขียนว่า transfer ดาบที่ขาขวาจะเขียนว่า compression ครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็น digicode ที่น่าจะบ่งบอกถึงพลังของแต่ละตัวนะครับ initialize เนี่ยก็อาจจะเป็นดาบฟันให้ข้อมูลหายไปเหมือนกับของ Imperial Dramon Paladin Mode อย่างนี้ใช่ไหม compression นี่เป็นอะไรดี ฟันแล้วก็เกิดการกดทับของร่างกายศัตรูเหรอ termination ก็อาจจะเป็นแบบฟันและลบข้อมูลศัตรูเหมือนกับ Grey Sword ของ Omegamon อะไรประมาณนั้นนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยเจสมอนเขาเคยปรากฏขึ้นมาในอนิเมะด้วยนะครับ แต่ไม่ได้มีการขยี้อะไรพวกนี้เลยนะครับ ขนาดตอนผมทำข้อมูลเกี่ยวกับพวก Royal Knight ได้พูดถึงแบบว่าฮินุคามุยที่เจสมอนใช้งานนะครับ แล้วผมกลับไปดูในภาคไตรอีกทีนึงอ่ะผมยังเพิ่งสังเกตแล้วว่าฮะมันมีเป็นพวกแบบฮินุคามุยติดตัวมาตั้งแต่แรกเลยนี่หว่า แล้วทำไมไม่ได้มีการพูดถึงเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับผมเหมือนเป็นดิจิมอนที่มามาแล้วไปไปไม่ได้กล่าวถึงข้อมูลอะไรไม่ได้แนะนำอะไรให้เรารู้จักเยอะนะ แต่ว่าด้วยข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลของเจสมอนผมก็ว่ามันเท่ดีนะครับจากการที่ว่ามีอาวุธคมดาบมากมายขนาดนี้เนาะนอกจากนั้นแล้วยังมีฮินุคามุยที่สามารถใช้ร่วมต่อสู้ได้นั่นเองครับก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับดิจิมอนที่เป็น Royal Knight แล้วก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ติดตัวที่เรียกว่าเป็นอุปกรณ์หลักหรือเป็นอุปกรณ์เสริมเวลาที่มันใช้ต่อสู้ไม่จำเป็นต้องใช้ท่าไม้ตายตุ้มตำตุ้มตำยิงกันอย่างเดียวนะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยยังมีอย่างแบบแมกนามอนอย่างนี้ใช่ไหมแมกนามอนก็ไม่ได้มีอุปกรณ์สวมใส่ที่มีชื่อให้เรียกเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นด้วยนะครับหรืออย่างแบบดิวนัสมอนอย่างนี้ก็มีพลังมังกรที่อยู่ในร่างกายของเขาก็ใช้พลังออร่ามังกรอย่างเงี้ยในการต่อสู้ได้อย่างเดียวเลยครับไม่ได้มีอาวุธเลยครับผมไม่ต่างจากแมกนามอนเลยนั่นเองนะถ้าผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงครับผมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอาวุธไหนของ Royal Knight ตัวไหนนะครับชอบอันไหนอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ